อ้าว โอ้โห
ตาแหล คุณครูตาแหลเรียนเรื่องน้ำมัน
ไม่ใช่ทะเล
ตาแหล
ทะเลเหรอลูก บ่อกุ้งค่ะ บ่อเลี้ยงกุ้งค่ะ
บ่อแลกุ้งเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ทะเลค่ะ
ตาแหลเหรอ
ไม่ใช่ทะเลค่ะ ลูกบ่อเลี้ยงกุ้งค่ะ บ่อเลี้ยงกุ้งลูก
ทะเล
เออทะเลก็ได้ทะเลก็ได้อ่ะทะเลค่ะ
ทะเลมีน้ำด้วยเหรอ
มีน้ำด้วยค่ะไหนลองฉีดดูดิฉีดดูดิฉีดน้ำด้วยฉีดน้ำสงกรานต์ฉีดได้ไหมโอ้โหว้าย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 เออเออเปียกเลย ฉีดหน้าตัวเองทำไมอะลูก อุ้ยอุ้ย